<coughs> สวัสดีครับพี่น้องชมรมคนรักออสตูดที่น่ารัก และน่าเอ็นดูทุกท่านอ้าวกำลังเลิกเรียนกันแล้วล่ะสิท่าและแล้ววันนี้ผมจัดคู่ตึงๆระหว่างการเลิกเรียนแต่ไม่ตึงมากเพราะว่า damage มันกระไรกุ้ยเกินไปนั่นก็คือแม่ใหญ่บิ๊กมัมสี่จักรพรรดิกับโอเด้ง เออโอเด้งคือใครปะ <laughs> คือตำนานใช่ไหมเออในตัวของลูกเรือหนวดขาวหรือว่า มือสองมือดาบมือคู่โอเด้งหรืออะไรเนี่ยเฮ้ยผมเคยดูนะคร่าวๆว่ามันเป็นตัวละครที่ฟันใครดูเข้าแล้วเป็นตัวละครที่โหดมากนะครับ บอกคำเลยว่าบิ๊กมัมน่าจะเละเป็นขี้เลยหรือเปล่า และที่แน่ๆเลยเลเวลจะตันสองตัวเท่ากันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแบบโคตรตึง เลเวลตันทั้งคู่ครับน้องๆตึงปะล่ะตอนนี้ผมกำลังหากีฬาแล้วมันอยู่ไหนกันล่ะครับเนี่ย เฮ้ย เชี่ยผมหามันไม่เจอจริงเหรอ เอ้ยโอ้โห มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ผมกำลังเลื่อนหาคีระที่แบบจะโคตรตึง บ้านะโอ้เจอแล้วกว่าจะเจอให้ตายเถอะหายากหาเย็นขนาดนั้นเลยเหรอและผมก็ต้องหา orb ใส่ให้มันและ orb มันน่ะเหรอหน้าตามก็จะเป็นแบบนี้เอ้ยไม่ใช่โอ้โห นี่มา orb slow ใช่ไหมแต่ช่างมันเถอะครับถึงว่า orb อะไรคีระก็ระเบิดแอร์ได้ตายอย่างยกดงแน่นอนไม่ถึงหลังเกมหรอกให้ตายเถอะและนี่คือศึกตัวตึง ระหว่างสี่จักรพรรดิบิ๊กมัมกับอูเด้งแน่นอนในช่วงยุคสมัยนั้นอาจจะเป็นอะไรที่โคตร โอ พี และผมบอกคำเดียวไว้เลยวันนี้เลยว่าแบบ โอเด้งอาจจะตบบิ๊กมัมเละก็ได้นะครับในชีวิตจริงแล้วก็ในเกมนะฮะ <laughs> บิ๊กมัม damage เท่าไหร่วะตอนเลเวลตันอะเชื่อผมไม่รู้เลยนะครับว่าบิ๊กมัม damage เท่าไหร่ตอนเลเวลตันและโอเด้งมันกำลังโดน nerf มันโดน nerf เป็นห้าดาวแล้วตอนแรกมันหกดาวนะครับและ damage มันก็กระหลุยกุ้ยกว่าเดิม และที่แน่ๆเลยสองตัวนี้ จักรพรรดิแห่งท้องทะเลใครจะเป็นผู้ชนะกันนะครับเนี่ย โคตรตึงอะครับน้องๆเอาละฮะผมก็เลยทำการที่จะ บวกกันให้เห็นเป็นประจักษ์สายตาเลยว่าสองตัวนี้เนี่ย ใครจะอยู่ใครจะไปครับน้องๆดูสายตาที่ หล่อเท่ของเขาสิครับ โคตรจึงไงครับน้องๆเออแต่ตามเราจะล็อกแรกไปหน่อยนะ <laughs> เฮ้ย
Five minutes later.
และแล้วเวลาก็ผ่านไปในช่วงโอเด้งกำลังแสดงฝีมือแล้วเพลงดาบคู่สองมือโอเด้งเอาละครับได้แสดงฝีมือแล้วแน่นอนขั้นการวางเนี่ยก็ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบ และเจ็ดร้อยห้าสิบเท่ากันเลยและที่แน่ๆเลยเพลงดาบคู่ฝีมือโอเด้งในการฟาดฟันแต่ละครั้งสุดแสนตะการตาด้วย skill ฮาคุริราชันที่แสนจะปอแปะปอแปะช็อตสายฟ้าเป็นสีแดงเออ skill คล้ายๆตัวกัดอวัยวะเพศเลยว่ะเฮ้ย และเมื่ออัปเกรดไปแล้ว จะกระจายฮาคิราชุนแบบหล่อเท่กลายเป็นประกายสายฟ้าสีแดง เปี้ยงชีดคอจึง และเมื่ออัปเกรดไปอีกครั้งหนึ่ง ก็จะกลายเป็นการฟาดฟันแบบ เออพุ่งไปด้านหน้าเว้ยสองดาบนะฟาดด้วยสองดาบ แล้วก็ขั้นต่อไปก็คือ การฟาดฟันแบบบ้าคลั่ง ในการเพ่งดาบโอเด้เข้าตรงกลางและฟันสู่รอบทิศได้อย่างต่อเนื่อง และอย่างบ้าคลั่ง เฮ้ย ไอเจียไปรูปคลื่นดาบแบบเป็นวงไปเลยนะครับคลื่นดาบแล้วก็กระจายออกนอกวงนะครับ แบบชุงเชียงชุงเชงชุงเชงชุงเชงแบบโคตรหลาดเท่ครับน้องๆโคตรจึงเชดเอาเรื่อง บอกตัวนี้เลยว่าโคตรตึงจนไก่ข้างบ้านของผมร้องระงมกันเลยทีเดียว ผมก็ต้องอัปเกรดแบบบึ้มๆให้เห็นเป็นประจักษ์สายตาว่าตึงขนาดไหน ดูดิครับ ในการชาร์จครับผมอัปเกรดเต็มไปแล้ว โอ้ my god เนี่ยฟาดไปครับอันนี้ตัวที่สามตัวที่สามครับผม ในการฟาด เอ โอ อี รอบวง แบบโคตรเบิ่มเป็นคลื่นดาบที่กระจายสู่ฟากฟ้านภาลัย แม่งโคตรเท่เลยครับพี่ แต่ damage พี่เอาจากกระโหลกกลัวไปหน่อยก็เถิดนะ ดูดิครับ ในการฟาดแบบคลื่นดาบ animation effect แบบโคตรเท่เป็นตะการตา ถ้าจะเป็นเพลงดาบโอดี้แบบโดดมาแล้วก็พิงแรงๆเลยน่าจะช็อตเต็มอากาศอะไรเงี้ย
Five minutes later.
จะทำให้ animation effect แบบโคตรจึง และทางฝั่งของบิ๊กมัมในการช็อตเผาไหม้และช็อตสายฟ้า ด้วยเมฆสายฟ้าของเขาสุดตูม และเมื่ออัพตันแล้ว จะเป็นการโจมตีด้วยดาบอันยาวใหญ่และใหญ่ยาวของเขา มีนามว่าโปเรียน ในการฟาดแต่ละครั้งเพื่อเข้าเบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้าย ทรงกลวยแบบมีฮอก เชดมันอาจจะชนะว่าทรงกลวยก็ได้นะ แต่ damage น้อยกว่าแบบต่ำเตียเลียไข่กันเลยทีเดียวด้วย damage สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย อ่ะเฮ้ออะไรกันนี้ บอกคำเดียวว่าในการโจมตีแต่ละครั้ง แทบจะวางแผนกันได้เลยนะครับ ตอนแรกก็เป็น เอ โอ อี นะครับ พออัปเกรดไปแล้วมันก็จะเป็นช็อตสายฟ้าแสนโวลต์แบบเคลื่อนลาเทในการเผาไหม้บ้านหน้าศัตรูอย่างโหดร้ายและรุนแรง นี่มันกระจายเม็ดพริกนี่หว่า และเมื่ออัปเกรดอีกครั้งก็จะมีซุดออกมา ในการเผาไหม้แล้วก็จะมาบูมในเจียรถผ่านหน้าบ้านอีกแล้วมันเข้าไม้กันหมดแล้วชิบหาย ถึงตอนนี้ผมก็เลยฟาดฟัน และก็ระเบิดรอบวงไปแบบหล่อเท่ เปรี้ยง จัดหน้าบ้านมาเลยสุด ปุ้มและก็เปี้ยง อย่างโคตรจึง เอาเรื่องอะครับ และเมื่อผมก็อัปเกรดไปครับผม แล้วก็วางไว้ตรงนี้อีกหนึ่งตัว เชดบอกคำเดียวว่าอย่างตึงอะครับน้องๆ คู่นี้อาจจะมีแววสูสีหรือว่าเพราะว่ามันทรงกรวยแบบนี้เลยว่ะ หรือว่าอาจจะแพ้แบบขาดลอยและลุงลิงเป็นกระดาษเช็ดขี้ก็เป็นได้ เออเขาเรียกว่าก็เป็นไปได้นะ ในการฟาดดาบฮาคริแต่ละครั้ง ในการเข้าเบ้าหน้าแบบกระสุนปืนดังปงเปงและชงเชง เยอะปิ้ง ปัง เป่งโดย damage สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบจุดหกเก้า กับวิกันตี ห้าจุดแปดได้ไป แปดจุดห้า ที่โคตรจะตึง ห้าจุดแปด เตียดิ และระยะ แปดสิบห้า ที่โคตรจะ โอ พี และโคตรจะกว้างไกล ดูดิครับ ระยะมากกว่าโอเด้งนะฮะ แต่การโจมตีทรงกลวยนี่ทรงอานุภาพและวิการโจมตีเท่ากัน และระยะที่ไกลกว่าโอเด้งแน่นอน เออ แต่ damage น้อยกว่า และมาดูทางฝั่งของโอเด้งครับ ในการฟาดฟันรอบทิศทางที่แสนจะหล่อเท่และตะการตา เกินระยะของ skill มันจะเกินไปไหนปะโอเด้ง เกินไปแล้วมึงเนี่ย ในการฟาดฟันรอบทิศทางด้วยฮาคิราชุนที่แสนจะรุนแรงของเขา และดู damage ของเขาครับ เออ นี่เลเวลตันแล้วเหรอ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ด วิการโจมตี แปดจุดห้า เท่ากับ บิ๊กมัม และระยะ เจ็ดสิบหกจุดสองห้า น้อยกว่าบิ๊กมัมอย่างนั้นเหรอ
Two hours later.
และแล้วเราก็ตัดมาช่วงตึงท้ายเกม ตอนนี้ใน wave ที่ ห้าสิบ ยังโคตรรุนแรงและโคตรจะตรึงตึง ในการทางฝั่งของบิ๊กมัมได้จากการหลุดช่องแคบบูวิด้าช่องที่สอง ช่องสาม และช่องสี่ และช่องที่ห้ามาแล้ว แต่ทางฝั่งของเพลงดาบโอเด้งยังอยู่ในช่องที่หนึ่ง สอง และสาม กำลังเข้าช่องที่สี่ครับ บอกคำเดียวว่าสองตัวนี้กำลังวัดกันอย่างทุกข์ทรมาน และที่แน่ๆเลยทั้งในเกมและในชีวิตจริง หรือในแอนิเมชันอาจจะโอเด้งชนะ <laughs> ผมว่าไม่โอเด้งแน่เลยว่ะเชี่ยมันตึงเกินนะครับโอเด้งตัวนี้ บอกตรงนี้เลยว่าตึงจัด ดูดิครับในการฟาดปริง เฮ้ย เชียร์เข้าเบ้าหน้าแล้ว แล้วก็กระจายรอบทิศทางของเพลงดาบโอเด้งสองมือ แค่ดาบของเขาก็ดูดฮาคิในมือแบบโคตรรุนแรงแล้ว ชาร์จเต็มที่เลยเอาเรื่องจะจัดในการฟาดรอบทิศทางแบบโคตรหล่อเท่และตรึงตึงจนผมนั้นอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวว่า บ้านะบิ๊กมัมยังฟันไม่เข้าเลยอย่างนั้นเหรอในการฟาดแต่ละครั้งแบบเป็นลำแสงปิ้วเป้าและดูทางฝั่งของโอเด้งครับ ในการฟาดฟันอย่างบ้าคลั่งและอย่างสัตว์ป่าที่หิวกระหายเลือด บอกตัวนี้เลยว่าตึงจะจัด โอ้ my goodness เอาแล้วทางฝั่งของบิ๊กมัมนะฮะน่าจะแตกพ่ายในอีกไม่ช้าแล้วภายในสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ บิ๊กมัมแตกแล้วครับพี่น้อง แต่ทางฝั่งของโอเด้งกำลังหลุดมาได้ครึ่งทาง บอกตัวนี้เลยว่า ตึงจัดขนาดปกพี่ก็ตึงแล้วน้องๆ <laughs> มาดวลกันขนาดนี้ หัดเกรงใจหน้าปกของพี่บ้างสิน้อง เอาละครับโคตรตึงเลยครับน้องดูดิ ตอนนี้ทางฝั่งของบิ๊กมัมนั้นหลุดรัวๆแต่ทางฝั่งของโอเด้งนั้น ยังไม่หลุดเลยแม้แต่น้อย เออยังไม่หลุดสักตัวนะ <laughs> จะดวลอะไรหัดเกรงใจหน้าปกพี่บ้างดู
What the fuck?